พฤติกรรมเสี่ยงเบาหวานที่คนไทยชอบมองข้าม หมายถึงพฤติกรรมที่ดูเหมือนไม่รุนแรงหรือทำเป็นประจำจนเคยชินค่ะ แต่จริงๆแล้วมีผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดในระยะยาวนะคะ และอาจนำไปสู่โรคเบาหวานชนิดที่สองได้ เช่น หนึ่ง ดื่มชากาแฟ หรือเครื่องดื่มสำเร็จรูปที่หวานจัดเป็นประจำ แม้จะไม่ได้เติมน้ำตาลเอง มีน้ำตาลแฝงสูงมาก สอง กินข้าวหรือแป้งขัดขาวในปริมาณมาก โดยเฉพาะคนไทยนิยมกินข้าวขาวขนมปังขาว เส้นก๋วยเตี๋ยว ซึ่งเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเร็ว สาม ไม่ออกกำลังกาย แม้จะไม่อ้วน หลายคนเข้าใจว่า คิดว่าผอมแล้วไม่เป็นเบาหวานหรอก แต่จริงๆแล้วกล้ามเนื้อน้อยและการไม่ขยับตัวก็ทำให้ร่างกายดื้อต่ออินซูลินได้นะคะ สี่ นอนน้อยแต่นอนนะ หรือนอนไม่เป็นเวลา การนอนที่ไม่เพียงพอหรือไม่สม่ำเสมอ จะส่งผลต่อฮอร์โมนที่ไม่สามารถควบคุม การนอนที่ไม่เพียงพอ หรือไม่สม่ำเสมอค่ะ จะส่งผลต่อฮอร์โมนที่ควบคุมความอยากอาหาร และการจัดการน้ำตาลในร่างกาย ห้า ความเครียดสะสมความเครียดทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนที่เพิ่มน้ำตาลในเลือด เช่น คอร์ติซอล สำหรับใครที่รักไตห่วงใยเบาหวาน อย่าลืมกดติดตามอีกไว้ มีเรื่องราวดีๆที่จะช่วยให้คุณดูแลตัวเองและคนที่คุณรักได้ง่ายขึ้น แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ